โอ้บ่คานบ่มีแฮงผู้ชายอีหยังบ่มีแฮง
มือผู้งานจุไรฟังโลกแปดสิบห้า
หาบ่เป็นแฮงก็บ่มี
ผู้ชายอิหยัง
ผู้ชายอีหยังว่าเฮ็ดเฮือนคือว่าสีกลางไงโอ้ ซ้ำเก่าพาทุเรียนก็บ่เป็น
เฮ็ดเฮือนเพิ่นว่าเป็นเนาะคือสิมีแฮงนี่เนาะ
อุ้ยอยากได้ตัวนี้
ป้า
ตอนนี้แหละเขาจอง
ใหญ่ขนาดเหลืองขนาดพันนี่อย่างนี้หมอนทองว่ะ
ท่านคงเขาขาย
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel มื้อนี้เฮาสิมาปอกทุเรียน ทุเรียนมาแต่วังเวียงเป็นทุเรียนที่น้าสาวปลูกเองน้าสาววังเวียงปลูกเพิ่นฝากมาให้กินเนี่ย
น้าสาวกับคุณชาวแสง
ข้าวแสงเนาะ มื้อนี้สิมาปอก ปอกแล้วสิมาแบ่งกัน นี่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ อันนั้นมานี่แหละปอกแล้วสิมาแบ่งกันเพราะว่าผ่านมาเนาะอัน
โอ้ ไปเอาจานก็
เวลาเฮาเฮาแบ่งกันเป็นหน่วยหั้นนะบางหน่วยก็เป็นกินบางหน่วยก็บ่เป็นกินสินะบางหน่วยน้อยบางหน่วยหลายสินะมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาปอกให้น้องสาวเพิ่นปอกให้เนาะไปไม่ถอยไปอาจารย์มาละไม่ถอยไปอาจารย์มาละ เออ ปอกเลย เอาตังมาให้สาวแขกนะไม่ถอย
ไปไอ้อ้วน
มาแม่มึงมาปอกดู
ให้ ให้แม่ไม่ถอยมาปอกว่ะ
แค่ปอกน้อยๆดีกว่า
เออเออปอกหน่อยนี่ก่อน
เปิดอีเมียพาไป
ปลาเจ้า
เปิดอีเมียมา
อยากกินแต่ปอกบ่เป็นเนาะไม่ถอยเนาะ
อีแม่ปอกเป็น
ปิ๊กปิ๊กโอ้มันตั้งเหลืองน้ำดอกไฟด้วยน่ะเหลืองเหลืองเขียวเขียวคือทุเรียนเลย
ต่อใส่เหรอ
อืม ได้บอถุงมือบางพอดวะ
บอกเอาก่อน น่าจะหน่วย ลองเบิ่งดูหมักทุเรียน แข่งกันว่าหมักทุเรียนไผสิแซ่บ
มีเป็นมีดบ่เข้าบ่
แซ่บคือกันหั่นแหละทุเรียนนะ
แต่อันนี้หอมกว่าอันนั้นหอม
ว่า ตัวนั้นบ่สุกติบ่ อืม
มันมีทางนี้นำ เอ๊ะคือมาน้อยแหละ
ตัวมันเอาจานมา
มันมีทาง
พี่พ่อสิเอาตัวใด
เอาตัวใหญ่เลย
มันจีมันจีได้
เอา
เอาตัว
จากแกน
ตัวใหญ่เลย
ใหญ่ๆเลย
ให้มันครบแปดแกน
ก็ได้อยู่ดอก
แต่อันนั้น
อันทุเรียนนี่บ่เคยกินแบบว่าอันกินจนอิ่มจักเทื่อ ยามใดก็กินยอมตลอด
แต่อันนั้นฮานของกระอร่อย
ปานนั้นมื้ออื่นจังแกะเละพุ่นแล้วมื้ออื่น
เออ สุกขนาด
มีเสียไหมถ้อย
มาซีมึงดู
เอ้ายังบ่ได้กินซับ
อีแม่ก็ชิมตัวอยู่นี่ตัว
รายว่าซื้อนี่เท่าได
ได้สั่งเบิ่งสั่งเบิ่ง
เอาเอา
ห้าโล
กัน
ไม่เท่าไก่อ้อ
ห้าโล โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน มันสุกแห้งแล้วนี่นะดิ
เนี่ยไม่เท่าไก่มันอยู่
บีจะออก
สุกขนาด
ทางนั้นน่ะ
ยามัน
มันลอดเข้าไปให้แล้วก็บินออกมา อุ้ยอยากได้ตัวนี้
ป้าว
ตอนนี้แหละเขาจอง
แล้ว
ใหญ่ขนาดเหลืองขนาดพันนี่อย่างนี้หมอนทองว่ะ
ท่านคงเขาขายคือว่าเป็นสีเหลืองนั่น
เนี่ย
ป้าสุกดีขนาด
พอกินก็เอาแกนไปเหอะเลยเด้อ
จองนี้แหละ
มันอยากเละโพดแล้วนี่
จอง
ยังไงนางมอ
เละพอละ
นี่พอจะเอาแค่นี้
อัน
เออเอาเบิ
เบิดบ่น่ะ
จักหน่อยสีท่วงมาโคกอันนี้โคกตำข้าวให้ไก่เด้อว่ามันโคกข้าวแตงกินได้นี่นะ
ดนี่เลย
เพราะว่าบอล
หน่วยนี้แหละเขาจองเบิด
บอลสีเกลือไก่บอลอาหารไก่
โอ้ยมีดนี่
อือหือ
นี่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 ทุเรียน
ลองดู ให้ปอกจะก่อน
โอ้ย บคานจ้า
มันสุกแห้งแล้วปอกง่าย
อืม
มันบ่นะ โอ้ยุงกับพอยุง
ยุงก็หลาย
อ่ะ
มันมืออาชีพแล้วมันของมันสมัครเล่นแล้ว
เอาปอกแข่งกัน
บคานจ้า
มันจะกวนได้
ใส่บคานลองเฮ็ดตักซิเว้ย
กำใหญ่
อีแม่เห็นบน
หมดแล้วจริง
อืม
แม่เขาจองตอนนี้
เหลืองอลาม มีจักสองสามต้นเด้เนาะ
เออไม่พอจองแต่ตัวนี้จองตัวใหญ่
ไม่พอจองตัวใด
จองบนนี้
ไม่มีหรอก
บอนปลายเห็นไหมนี่มา
จองบนตัวนี้
ว่า
นั่นมันทอดแปดแกนตัวละแกน <laughs> ยันพอหอดบ่
ป้าบอกคันใส่เกิบตอนนี้โอ้ตายปันผู้หญิง
ฮอตอยู่
ปันกระเทย
ปั่นกระเทย
จะยุ่งหลาย
ดอกไฟอันนี้ผิวเหลืองขนาดเหลืองเหลืองปานทุเรียนเลยป้าไม่ทอย
บอกคันมักกระเทยแล้วบอก
นี่
อยากกินแล้วนี่
เหลืองขนาด
มันจะเละแล้วตัวนี้
กินแล้วไหมคนไหนห้ามเจ้า
กินข้าวกันบ่
อยากเลยกินแล้วไหม
กินข้าวจึงกินบ่
กินข้าวกับหมู
ท่านเข้าเปล่าก็เอาไว้นอก
ปิ้งซีนกินน้ำบ่
ตัวตีน ที่กากายประตูแคนกินมันต้องแมนอยู่นอกเอาไว้นอก
โอ้ย
เอาดีๆได้แมนอยู่อ่ะเพิ่น ตัดหน่วยมันได้
หน่วยเดียวเลยดิ
โอ้บอกคานปอกบ่เป็นว่ะ
หน่วยเดียว
ยังเพื่อนเขากาบไปต้มเข่า
บางเทื่อมันยังมีแถวนี้นะเลย
อ่ะไม่พอจับมึงดู
จับให้สามีไทย
อืม
แล้วส่งให้เขา
ถ่ายให้สาแสง
ให้เขา
หนึ่งสองสาม
ถ่ายเป็นวิดีโอยิ้มเนี่ยอาปากใส่พร้อม
หนึ่ง เฮ็ดว่าว้าวสินะ
มันเหนียวแท้
ให้เอ้ยปอกดู
โอ้บอกคานมันมีเหียงผู้ชายอีหยังบ่มีเหียง
มือผู้งานจุไรฟังโลกแปดพัน
อยากไม่ได้เลย
อู้บ่คานนี่นะบ่มีแฮงผู้ชายยังบ่มีแฮง
โอ๊ย เอาผ้าแพรเขาซะจังมาถือ
อืม
หนามปะ
มันเจ็บมือ
โอ้ย
เจ็บมือคือบอกเอาผ้าแพรใส่
เอ้าเดี๋ยวน่าได้กินเลือด
อืม
ยอมแพ้
ยอม
ส้มน้ำหนา
ยอม
ต้องเดี๋ยวแพ้ตุ้มกับมันหนา
อุ้ยคันโฮม เฮ็ดอันนี้ได้
ป้ายุงหลายแท้หลายว่า กินเลือดอร่อย
กินเลือดอร่อย
กินเลือดเม็ดพลอยคุณแม่อร่อยกินทุเรียนใส่ละ
บ่ เลือดอร่อย เลือดอร่อยน่าจะอันนั้นแหละ
อืม
น่าจะหอมทุเรียน
อือ ไฟอันนี้เหลืองอัน
แขนดับ
เหลืองคือทุเรียนเลย
ผิวเขาเสาแค่ทำดำ
ตัวนี้ห้อยครับ
ไผ่บอกแม่มอดอีแม่วะ
แทนแทนแทนป้า
ตัวละคาน
หน่วยนี่บ่เป็น
บักคานปาดได้หอยนี่นะ
เออ
ปาดหอยบักคาน
พาเพื่อรวม พาน
เพิ่นมาพาถือแกนมัน
พาเพื่อรวม ตุเละบด
อืม
บ่คานผ้าบ่เป็น ผ้าบ่เป็นแฮงก็บ่มี
ผู้ชายหยัง
ผู้ชายอีหยังว่าเฮ็ดเฮือนคือว่าสีกลางไงโอ้ ซ้ำเก่าผ้าทุเรียนก็บ่เป็น
เฮ็ดเฮือนเพิ่นว่าเป็นเนาะคือสิมีแฮงนี่เนาะ
เมียมีแฮก่อนเนาะ จะได้กิน
บ่แม่นอันนี้บ่คานกับผ้าถือแกนมัน
ถือหั้นแหละ
หน่วยบักน้อย อันนี้ของเฮือนเก่า
ว้าวเม็ดพลอยเหลืองคือกัน
ตัวนี้ ตัวนี้อันนั้นก่อนตัวนั้น ยังใครก่อนตัวนั้นบอตัว
สุกก่อนวะ
โอ
นั้นสุกก่อน
้
เอาจานมาใส่อีกไหมเม็ดพลอย
อืมตัวนี้อันเป็นเฮิม
ครับ
ของเฮือนใหม่เบิดเลยวะอันเนี้ย
จับ
ๆด้วยจานตัวนั้นเด้ ซีมปลายมัน หน่วยหนึ่งสุกหน่วยหนึ่งแบบกรอบๆตัวนี้หันสุก สุกเละละแต่ว่าโตสุกๆแบบนี้แหละแซ่บบางคนก็มักแบบว่าบ่สุกหลาย เนาะเม็ดเนาะ เม็ดมักบ่ได้ ตัวสุกหรือว่าบ่สุก
สุด
สุกๆเนาะแซ่บๆ
พลอย
จะแม่นอยากเข้าเนาะเป็นน้ำมันแก่ดี
เขาว่าหน่วยนี้หวานจ้ะ
แปะห้องห้องการบ้านเจ้ามันมี
ปานเขาเป็นลูกสามคนอีแม่เป็นแม่
เป็นอัน นั่น อันนี้ก็ โลปลายเกือบสองโลติบอกโลปลาย
ป่านข้าวจี่อะ
เหลืองบ่เหลืองอ่าเฮาก็เหลือง
แพงเหรอวะ
ปะไว้ปะไว้ได้ปะ
เสียอะไรมาคาดบ่
ตัวหน่วยนั่นน่ะ
เหลืองดีแท้
มันจะมาปลาวันนี้จะมันตก
นั่น แข็ง อันนี้ของเงินมา
เอาหลายได้ซะนะ
ห้าอันหนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่เหลือของเงินเก่าสิวะเมื่อวานเมื่อวานเมื่อซืนเที่ยวมาบักหลายๆเธออยากถ่ายคลิป
จิบไปจิบมามันจิเละ
โอ้ยบ่ได้หยิบจังสิหยิบ
มาเด้อทุกคนกินข้าวแล้วแล้วอาหารพื้นบ้าน มีมกปูมกปลาแต่ว่าตอนนี้สิกินทุเรียนเนาะตัวนี้จะมีแบบอันเป็นกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มใน แต่ว่าตัวนี้ตัวเละๆสิกินตัวเละนี่ก่อน
แซ่บปะ
คือกันตัวเล็ก
แซ่บ
ตัวเละนะคะ
ไม่ค่อยเอาตัวนี้ไปหลายวะ
เออเม็ดพลอยมักตัวนี้ กินตัวเละก่อนตัวเละมันจะออกขมเนาะ
กับบุคคลสิ่งนั้นละไม่
มันมันแห้งกว่าตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้สุกไงตัวนี้
ตัวนี้ละแม่นอัน
ตัวนี้กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
แย่มันเป็นอันนี้ก็สิออกอยู่ค่ะ
บ่ออกที่แกนแฮวอะตัวนี้เละ
ชิม
อืมอ้าวอร่อย
ตัวนี้แหละแซ่บ
กินตัวนี้ไหมอืมกินแล้วก็ตั้งสูงขึ้น <laughs> โดนๆกินเท่านั้นกินแล้วก็กินยาใส่เอาบ่เป็นหยัง
กินกินข้าวแล้วไม่อิ่มเลย
กินยาดังน้อย
เห็น
อืมตัวนี้ครับเออจังหน่อยก็จะสิว่านางสูงกว่าแม่แหละแม่เพิ่นบ่เอาตังค์มื้อนี้
อืม
นางเบาะเพิ่นว่าสองสามอันอื
อืมตัวนี้กินกับข้าวตัวนี้เด้
ม แซ่บตัวนี้เอาไว้กินกับข้าวไหมไปเลยตัวนี้
อืมนะ
โอ้ขมเนาะให้ไว้กินกับข้าวมื้ออื่น
อย่างเงี้ยนะ
ไปกินกับข้าวมื้ออื่นเชื่อถ้วยน้อย
อืมขมแท้
เชื่อถ้วยน้อยไปกินกับข้าวมื้ออื่น
ปุ๊บปุ๊บแบบปุ๊บเลย
ไอ้เม็ดพ่อย
อืม
ไม่ว่าอยากได้อันเนาะ
มันมักเลย
มักอันเด่นเนาะ
อืมมักอันเละ
โอ้
จังหมายเอา
สมพอมันจังเผาเอา
อืม
ไม่เป็นตู้เย็นป่ะเห็นไหมวะ
อันเอาใส่ถ้วยแล้วแพ็คเอา
อืม
มันสิเหม็นใส่ซีนหันมันสิบ่แซ่บ
พอกินหลายเลยจักส่งคืน
อืม อร่อย
แซ่บเลย
ตัวนี้มันสุกโพดจนออกขม ที่จริงตัวกรอบหันแซ่บกว่าเนาะ สุกจนออกขม จนเละ
ปานนั้นเราทำสุกอีกนะ
ก็ว่า ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนนี่คือซีแมน
ทำสุกเราได้ย่องยิบมัน
กินประมาณสองพูนี่แล้วก็แล้ว อืม อื้อหือ บ่สู้ตัวอัน กรอบนอกนุ่มในหั่นเนาะตัวไก่ฉีกหั่นเนาะ เพิ่นกินได้เต้าหู้คำหนึ่ง ทุกคนไปเฮือนมาวานเนี่ย เป็นการไปเฮือนนัดเจอกัน ไปมื้อเดียวแล้วมา สิบโมง
กินเลย โอ้น้ำผมมา ล้างปาก ไปหาเห็ดเนาะบ่จือ
ไปอัน ไปมาแล้วกันนั่น
เช็ดตีนตัวเอง
ทางหลังนี่เป็นห้านขายเครื่องซันนี่เด้เนี่ย กระเป๋ายังหยิบบ่แล้วเถอะ ใกล้สิแล้วแล้วสิเป็นไล่สดขายทุกคน เฮ็ดทันเฮ็ดนี่ขายเพราะว่ากระเป๋าอันนี้มันมันบ่มีอยู่ลาวนะ อยากได้ก็หยิบเอา แต่บ่ฮู้ว่าสิขายได้ราคาดีบ่ จักหน่อยสิถ่ายแบบให้เบิ่งแต่ว่าบางอันก็แล้วบางอันก็บ่แล้ว ฝากอุดหนุนได้เด้อประมาณวันที่ยี่สิบนี่แหละขายนะ ปานนั้นสิไปกินอันบุฟเฟ่ทุเรียน
กินดุมหนึงก็ยังอันนั่นน่ะ
ประมาณสองภูนี่ อันนั้นละ
บ่คุ้มค่าเนาะ
บ่คุ้มค่า
เขาก็จังท่าให้คนกินนั่นแหละ
แม่นมันมันเลี่ยนนะคือแบบเฮามักแซลมอนอยู่แต่ไปกิน ไปกินบ่เกินสองจาน ทุเรียนนี่ถ้าแม่นอัน คือตัวกรอบๆหันก็ได้อยู่เนาะ ตัวนี้มันจนออก
ก็ก็ก็บ่เกินสองดุมเยอะหรอกแม่
เนาะ
อืม กินคักกินแน่มาบ่บ่บ่เปลืองนี่นะ
อืม ตอนอันนั่นหันหอมแท้หอมว่าบัดมากินแท้ๆกะ บ่เกิน คือสิกินบ่ได้หลายดอกทุเรียนนี่มักอยู่ กินแต่พอดี
แม่นมันแท้แล้วแม่นคันเฮามีไว้แล้วแม่นกินมื้อละน้อยเนาะ
เนาะ ถ้ากินหลายเราก็กินบ่ได้เด้อนี่
อืม
คิดว่าอยากกินเป็นภูเป็นภูเป็นมันใหญ่ๆ ซ้ำนี่ก็บ่ไหวละแต่ว่ามันไผอยากซื้อทุเรียนให้กินก็ ยังได้อยู่เด้อ <laughs> สิไปซื้อแนวที่มันบ่เละปานนี้
ดีแต่มื้ออื่นจังพาแล้วยังสิเนาะ ดีแต่พามื้อนี้
แต่ก็ตัวนั้นหันแซ่บหลาย ต้องขอบใจนะสาววังเวียง เพิ่นฝากมาให้ สามหน่วยพุ่นนะทุกคนแต่ว่าทายให้เบิ่งแต่สองหน่วยเพราะว่าหน่วยหนึ่งหันยังบ่ทันสุกเทื่อ
สองหน่วยละห้าโล ห้าโลสองขีด
สองหน่วยห้าโลสองขีดกับประมาณหกโลเจ็ดโลพุ่นแหละเนาะถ้าบวกกันนั้นใส่
ถ่ายคลิปมาสักนี้ ถ่ายคลิปติดไปเรียน
เม็ดพลอย
แซ่บบ่
กินเบิดแล้วว่ะ
ยัง
เขาเบิดละ เอามาปั่นเขากินเลยเด้อหน่อยหนึ่ง
ป้า เอาสัน
ฮะก็เห็นมา
สันนี้ซื้ออันนี้ใหม่อ่ะ
บอ อยู่ถึงเหือนผลงามบ่
อืม ป้า
วันนั้นได้กินข้าวเรือวะไม่ค่อยนะ
แซ่บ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 
แท้ๆอันนี้มาตั้งบ่ได้อ่ะ อันนี้เราเอาสกอนมาติด
จังไหนสิทายอันกระเป๋าให้เบิ่งเด้อทุกคนมีแต่ไผอยากอุดหนุนและอุดหนุนวันที่ซาวเด้อให้แต่ว่าบางหน่วยก็ยังบ่แล้วแต่สิเล็งมือมื้อนี้แหละ มันก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละมื้อนี้หันใส่ซับในแล้วก็ถือว่าโอเคละมีหลายกระเป๋านะมีฮอตร้อยพุ่นนะอุดหนุนสวยสนี่เด้อเด้อเอาเงินมาเฮ็ดเฮือนทุกคน หาเช้ากินค่ำ
แล้วอันนี้สันนี้สิให้ไปนางมีสองตา
เนี่ยทุกคนฮ้าน ฮ้านน้อยๆแต่ว่ายังบ่ได้เอามาโซหมดเถอะ อันนี้หั่นมันยังบ่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนนี้หั่นแล้วละ ตัวนี้ก็แล้วละ เหตุผลที่เฮ็ดกระเป๋าตัวนี้มาเพราะว่าอยากได้แต่ว่ามันมีอยู่แต่ไทยเนาะ อยู่ลาว
ได้ข้าวเพื่อนเช้าเบิ่งนี่กิน
อยู่ลาวนี่มันบ่อันนั้น
ตอนนั้นมาเอาเข้าตอนนี้มา
อยู่ลาวมันบ่มีแบบว่าส่วนหลายหั่นคือคือใยสังเคราะห์แบบนี้หั่นนะแผ่นใยสังเคราะห์จังซี่หั่นน่ะอยู่ลาวหั่นบ่ได้มีขาย อยู่ตลาดก็ว้ายุง ตะตะตะก้นมักตึงๆแผ่นใยสังเคราะห์นี่อยู่ลาวบ่มีก็เลยบ่ได้สั่งอยู่ไทย อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหัวใจยังบ่แล้วนะทุกคนแต่ว่าวันที่สามนี่แล้วแน่นอนเนาะเพราะว่าใส่แต่ซับในแล้วก็ นี่เก็บรายละเอียดหน่อยนึงแล้วก็แล้วล่ะแต่ว่าที่ยิบหันมีหลายเนาะมาโซ่เท่านี้ก่อนเพราะว่ามันบ่มีบอนวางเนาะแบบนี้ก็มีนี่มันมีหลายแบบเลยทุกคน แบบนี้ก็มีแล้วก็จะมีแผ่นอันผ้าห้องจอกเนาะ ผ้าห้องจอกผ้าห้องจานนี่อย่างมีเบิดเนาะมันจะมีสองแบบเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ได้ละเอียดเท่าเนาะทางกลางมันก็ยังบ่แล้วเท่า กะว่าสองสามมื้อนี้น่าจะแล้วเพราะว่าตัวนี้คือกันเฮาก็มีแต่หยิบใส่ซื่อๆนี่นี่ ตัวนี้หยิบใส่กันแล้วก็แล้วแต่ว่าตัวนี้หันต้องได้ใส่ซับในก่อนนี่ ประมาณนี้ ซื้อสวยเด้อทุกคน นี่นี่นี่ ว่ากินทุเรียนกินนี่ อิ่มให้อิ่มว่ะ ไปเวียกมายังบ่ได้เปลี่ยนเครื่องแต่มากินทุเรียนมากินข้าวกินทุเรียนก่อน
อย่าลืมเอาตัวนี้ยัดลง
เด้ กระเป๋าตัวนี้เนาะเวลาเฮา พายไปเล่นไปเที่ยวกะ มันสะดวกสบายดีทุกคนซันนี่ขายถึกๆประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้จะบ่แม่นอันผ้าฝ้ายเด้อผ้าฝ้ายนี่เวลาเราซักแล้วมันจะเก่าตัวนี้เป็นผ้าอิตาลี เวลาซักแล้วมันจะบ่ตายสี ตัวนี้นะ ประมาณนี้ สีนี้ก็งามเนี่ย บ่ต้องย่านว่าเครื่องสิเหียนะเพราะว่าซันนี่เฮ็ดอันนี้ไว้ให้เนี่ย
เออ ลูกเฮ็ดแนวนั้นน่ะ
บ่ได้ใส่ซิปเพราะว่าใส่ซิปแล้วมันบ่งามใส่แบบนี้งามก่อน นี่ใส่แบบนี้ มันจะเปลืองผ้าแต่ว่ามัน มันก็ โอเคก่อนหั่นนะ ธรรมดาทางเฮาหยิบธรรมดานี่ สองหน่วยตัวนี้ได้ตัวธรรมดาที่ซันนี่หยิบขายหั่นได้สามหน่วยพุ่นแต่ว่ามาเฮ็ดแบบนี้จะได้แต่สองหน่วยเพราะว่า ผ้า เบื้องหนึ่งหั่นนะมาเฮ็ดอันนี้หูดนี่ เฮ็ดจังซี่นี่ สามารถจังซี่แต่ว่าสายนี้สิตัดให้มันสั้นก่อนหน่อยนึง สั้นหน่อยนึงแล้วก็เฮาก็ยัดไว้นี่เวลาเฮาหูดแล้วก็ยัด บ่ต้องหูดอันนั้นหลาย ยัดลงนี่ไว้เครื่องเขาจะบ่เสีย แบบนี้ แล้วก็พายแบบนี้ใส่ใยสังเคราะห์ตัวนี้แผ่นใยสังเคราะห์ อยู่ลาวบ่มีเท่าใดแผ่นใยสังเคราะห์นะสิหยิบแต่ละเทื่อต้องถ่านนั่นมาเฮาสิสั่งหลายกะค่าขนส่งมันคือว่าแพงแพงเทื่อหน้าสิให้โตยสั่งให้ก่อนค่าขนส่งนี่ ตั้งแต่ไทยมาลาว สามบาท สามสิบบาท เออ ไทยมาไทยสามบาทหรือว่าสามสิบบาทเนี่ยไทยมาหนองคายหั้นนะ แล้วจากหนองคายมาพี่ก็จะเอานำร้อยบาท ร้อยบาทก็เป็นร้อยร้อยสามร้อยสามสิบบาทแล้วจากห้านกับเจ้ามาขนส่งลาวอีก อีกประมาณห้าสิบบาททุกคนค่าส่งมันแพงเทื่อหน้าสิสั่งหลายๆแล้วให้โตยเอามาเพราะว่ามันเป็นแผ่นใยสังเคราะห์ซื่อๆมันบ่ได้หนักหั้นนะแล้วก็อีกอย่างมันน่าจะบ่ได้เสียภาษีติบ่ บ่มีทุกห้านเลยอยู่ตลาดเช้าอันอยู่ช้อปปิ้งมอลล์เนาะมันเป็นแหล่งขายผ้า ก็บ่มีแต่ว่าห้างทั่วไปที่เป็นห้างขายผ้าก็บ่มีก็เลยว่าได้สั่งเอาก็จะว่าถ้าสั่งให้หั้นได้อยู่แต่ว่าต้องเอาประมาณห้าสิบเมตรเฮาเป็นห้างน้อยๆจังซี่เนาะเฮาบ่แม่นโรงงานเอาห้าสิบเมตรนี่บ่ได้แต่ว่าบ่แน่ ถ้าว่าต่อไปได้ขายดีอาจจะสั่งนำกับเจ้าห้าสิบเมตรเนาะเอามาแต่จีนสินะ แต่ว่าตัวนี้เอามาแต่ไทยเบิด ตัวนี้ก็สั่งมาแต่ไทยผ่านนี่นะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไทยซื้อก็โอเคอยู่ได้ทุกคน ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นี่ ตัวนี้เราเราสามารถสะพายได้สองแบบ กับมันมีสองทรงเนาะ ตัวนี้ถ้าเราบ่อยากเฮ็ดอันหูหูรูดแบบนี้เนาะ หูรูดเนาะ ลาวเอิ้นไทยเอิ้นหูรูด โอ้ยสนิม โอ้ขอดไว้จังซี่นะมันจึงรูดบ่ได้ เด้ถ้าเราอยากสะพายธรรมดาก็ได้นี่ แบบนี้ก็ได้นี่ ตัวนี้เราก็ยัดไว้นี่ ตอนนี้จะเฮ็ดดุ่มไว้ให้อันหนึ่งอยู่ทางใน แป๊กใส่นี่ นี่ แบบนี้สิ แต่ว่าถ้าเราอยากสะพายแบบธรรมดา เอาแบบนี้ก็ได้นี่ จังซี่ก็งาม นี่มันตุ๊ปุ๊กตุ๊ปิ๊ก แต่ว่าอีกแบบหนึ่งเนาะ สมมุติว่า อยากอันนั้นจะเอายากเลยเนาะ ยัดเข้านี่ เฮ็ดเป็นเป้ก็ได้ทุกคน แบบนี้ ได้สามแบบ แต่ว่าตัวตัวนี้หันนะซันนี่จะเฮ็ดสี่ห้าใบหนึ่งดอก กายนั่นกะบ่มีตัวนี้ สายตัวนี้เพราะว่ามันมันได้กะมันหลายอันเนาะซันนี่ก็ขายถูกอยู่แล้วมันสรรพคุณมันหลายโพดหั้นนะแต่ว่าราคามันถูกก็เลยว่า เอาเครื่องเครื่องกันซะ ผู้ใช้ก็ได้ ผู้ขายก็ได้เครื่องกลางนี่ทุกคนงามงามทุกคน แล้วก็จะมีแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบอันนั่นซื่อๆแต่ยังบ่แล้วเทื่ออะไรก็บ่แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวใส่หูฟัง น่าฮักตะมุตะมิแบบนี้ แล้วก็จะมีสายคล้องตัวแขนอ่าคล้องแขนนี่ให้พร้อม แล้วก็จะมีกระเป๋าอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เฮาบ่ใส่ตัวอัน AirPods ก็ได้เด้อทุกคนเฮาจะใส่เป็นเหรียญก็ได้ พอดีซันนี่มีเหรียญอยู่ในสิใส่ให้เบิ่งตัวนี้เนาะเราจะใส่ จะมีอีกหน่วยหนึ่งก็คือใส่อันใส่บัตร ใส่นามบัตร ใส่บัตร เอ ที เอ็ม อหย่างได้ แต่ว่าตัวนี้ใส่ใส่ AirPods AirPods ได้ หรือบ่จะใส่เป็นเหรียญก็ได้ แบบนี้ แล้วก็เอาห้อยกระเป๋าเอาห้อยอีหยังทุกคน ประมาณนี้ ฮ้อนแล้วสิได้ไปอาบน้ำก่อนสิได้มาหยิบเครื่องอีก หยิบเครื่องไว้ขายให้ทุกคนทุกคน ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อทุกคนฮ้อน ฝากห้านเล็กๆน้อยๆโอ้ยเอ้ยยังตัวนี้ยังตัวนี้ยังบ่ได้โซ ตัวนี้จะเป็นหัวใจเนาะกำลังสิแล้วละเกี่ยมสิแล้วละหยิบนี่หยิบเข้ากันแล้วกันแล้วล่ะนี่ นี่ สวยงามด้วยทุกคน บ่ได้แพงอย่างที่คิด บ่ฮู้สิตั้งราคา อันใดก็เอาเอากำไรหน่อยเดียวนึงนะ เอาพอค่าฟืนค่าไฟค่าค่ามือหน่อยนึง เอาไว้ซื้อน้ำมันรถไปกาดเนี่ยทุกคน ถ้าได้หลายก็ไว้ปลูกเฮือน นี่ทุกคนงามปะ นี่ประมาณนี้ไฟนี่ก็บ่ค่อยแจ้งปานใดมืดๆหน่อยนึง ขอโตกันได้ทุกคน นี่ สำหรับคลิปนี้นี่แม่นเอามาโซแต่เท่านี้เด้อทุกคนแต่ว่าคลิปต่อไปเนาะซันนี่สิถ่ายให้เบิ่งแต่ละหน่วยแต่ละใบเนาะว่ามันงามส่ำใดเนาะถ้ามันแล้วเรียบร้อยก่อนคลิปหน้าเนาะซันนี่สิถ่ายให้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้าสบายดี